มาตัวไหนอีก
ย้ายที่ถ่ายรูปครับ
อัน ไอ
นี่ครับ จะแกะให้ดูเมื่อกี้มันไปเลือกสถานที่มันทำให้แบบ จับภาพไม่ค่อยได้นะครับ
โย
แกะก่อน
โย โอ้ยโอ้ยมาแม่ไป อาแม่มาไปที่มาขับคุยกันตรงนั้นมาแม่ไปที่พอคือเนาะ
เฮ้ยล่ะ
เออในองค์กรนั้นจะเอาให้เราเลย
นะฮะ
เกี่ยวกับการพัฒนา นั้นเราจะไปนะวิ่งขึ้นมาที่ไหนแล้ว
เอาเพียงแกะบ่ได้วะทางนี้วะ
เพราะว่าเนี่ย
ว่าท่านขาดตัวนี่
เก็บเนี่ยทีนี้
ได้ละ เนื้ออะไรไม่รู้ครับ ดูเองครับ
เออ
ไม่ใช่เซียนครับ
ก็เออโตมาเลียวปลอคนนี้นะ
แต่มี ใจ
เออ
ใฝ่ศรัทธาหลวงปู่ครับ
มาเลียวปลอคนนี้นะเขาตีไอ้ทอดเถอะเนาะ คุ้มคุ้มไอ้ทอด ไอ้ทอดลืม
นะครับ
เออมาเลี้ยวไอ้ทอดไอ้ลืมมันให้สู้ไอ้เออ
มีผม ไปวัดมานะครับได้มาจากวัด
ทอดไอ้ทอดไอ้ของเท
ออกจากวัดก็แท้แล้วครับ
เออไอ้ตัวของไอ้มันมาเป็นมาโตมาเลยมาให้มาเลี้ยวปลอเนาะ น้องโตโตแบบนี้